ประเด็นที่สำคัญใน ESG Biweekly Update โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยฉบับนี้นะครับ เป็นเรื่องของแผนลดใช้ไฟฟ้าเพื่อรับมือกับวิกฤตราคาพลังงาน โดยในการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ที่ประชุมก็ได้เตรียมการบังคับใช้มาตรการเพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้า โดยก็จะมีการกำหนดเวลาเปิดปิดในกิจกรรมที่ใช้พลังงานสูง ไม่ว่าจะเป็นเวลาเปิดปิดแอร์แล้วก็บันไดเลื่อนของห้างสรรพสินค้า รวมถึงเวลาเปิดปิดของร้านสะดวกซื้อ ปั๊มน้ำมัน แล้วก็ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะครับ โดยก็จะพิจารณาบังคับใช้มาตรการดังกล่าวเนี่ยหากราคา LNG เพิ่มสูงขึ้นมากกว่า 50 ดอลลาร์สหรัฐต่อล้าน BTU ต่อเนื่องกันติดต่อกัน 2 สัปดาห์ จากราคาปัจจุบันที่อยู่ที่ระดับ 26 ถึง 29 ดอลลาร์สหรัฐต่อล้าน BTU นะครับ ซึ่งมาตรการดังกล่าวเนี่ยก็มีขึ้นเพื่อที่จะตรึงค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า FT ในงวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปี 2566 ให้ยังคงอยู่ในระดับเดิมที่ 4.72 บาทต่อหน่วยนะครับ ก็เพื่อเป็นการที่จะช่วยลดผลกระทบภาระค่าไฟฟ้าของประชาชน ภายหลังจากที่ภาครัฐเนี่ยก็ได้มีการบริหารจัดการพลังงาน เช่น การใช้น้ำมันเตาแล้วก็น้ำมันดีเซลทดแทนก๊าซธรรมชาติที่มีราคาสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีการจัดหาแหล่งก๊าซธรรมชาติทั้งภายในประเทศ แล้วก็จากพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียเพิ่มขึ้น รวมทั้งมีแผนรับซื้อไฟฟ้าระยะสั้นจากพลังงานทดแทนจากผู้ผลิตไฟฟ้าทั้งจากรายเล็กแล้วก็รายเล็กมากหรือว่า SPP แล้วก็ VSPP เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของภาคธุรกิจเองเนี่ยก็ควรที่จะต้องเร่งปรับตัวเพื่อเปลี่ยนผ่านไปใช้พลังงานทดแทน แล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิต เพื่อที่จะลดความเสี่ยงด้านต้นทุนพลังงานในอนาคตที่จะเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับสำหรับประเด็นด้าน ESG อื่นๆเนี่ยทุกท่านก็สามารถติดตามได้ใน ESG Biweekly Update ในเว็บไซต์ของศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับ ขอบคุณครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ